อยครับ หกร้อย ห้าหกห้า
คืออ่านมากๆหนักต้องต้องหาแบบว่าวางอ่าน
เจ็ด อ่า อืม
ก็เขียนไปในยะมุมเหลี่ยมของมัน
ร้อยหก แปดเก้าหกร้อยเก้าหน้า
ต่างๆกันที่ไม่รู้จะอมพนำเอาไว้ทำไมก็รู้แล้วก็บอกให้อื่นไป ใครจะรู้ด้วยก็เอาใครไม่รู้ด้วยก็แล้วไป
เอ้ย แต่ อ่านจดหมายของคุณ เนี่ย ที่เขาส่งหนังสือกลับมาให้
อืม
บอกโอ้ เขาแบบ เขาอ่านไม่เข้าใจหรือว่าเขาไปไปติดตรงที่พ่อท่านบอกว่า
หลับตา
เออเรื่องหลับตา
เขาไม่เชื่อตรงนี้แหละ หลับตานี่มันดีกว่า
เออ พ่อท่านตีเรื่องหลับตา
บอก
หลับตารู้หมด
แต่เขายึดหลับตา
อ่า ตรงนี้แหละ
ไม่หลับตาไม่มีทางที่จะรู้ได้
อ่าโอ้
อืมเขาคงแจ้งอะไรบางอย่างแบบของเขาอะ
หมดเลย ใช่ พระพุทธเจ้ามาบอกเขาอ่ะ อืม
พระพุทธเจ้ามันก็เป็นนิรมานกายแล้ว
<laughs> คือ สาย สายมโนนั่นเนี่ย
มโนแล้วมัน
สายมโนมยาตา
เออ
เป็นเหมือนพระเจ้านะ
เออ
พระพุทธเจ้าของเขาก็คือพระเจ้า
มันก็ไม่ถึงขั้นอย่างนั้นหรอก
พระเจ้าที่
พระเจ้าพระเจ้านะเขายังมีหลัก เขายังมีคำสอนของพระเจ้าแต่ละองค์ ศาสดาคือพระบุตรของพระเจ้าเนี่ย ก็มีคำสอนของของแต่ละองค์แต่ละองค์
ไม่เหมือนกันทักองค์อ่ะ
อ่าไม่เหมือนกันทุกองค์หรอกเพราะว่าสัจจะไม่ใช่หนึ่งเดียวมันจะไม่เหมือนกัน
แต่เรียกเรียกพระเจ้าเหมือนกันหมด <laughs> ก็อด
อ่า อ่าแต่เขาเรียกพระเจ้าเหมือนกันหมด อ่าแต่ว่าแตกต่างกันไปมันไม่ใช่สัจจะที่เป็นหนึ่งเดียวมันเป็นสัจจะ ยึดความเป็นหนึ่งแต่หลากหลายไม่เหมือนกันเลย
อืม
ก็ตามต้องต้องอ่านจุลวิยูรสูตรนั่นแหละ อ่าเขา เถียงกันแย้งกันทั้งนั้นไม่เป็นสัจจะมีหนึ่งเดียวสัจจะมีหนึ่งเดียวก็คือศาสนาพุทธที่เป็นนิพพาน
อืม
เป็นนิพพานเท่านั้น ของพระเจ้า เป็นหนึ่งเดียวผู้ที่ตรงกันสัจจะเป็นหนึ่งนิพพานเป็นหนึ่งเดียวไม่เถียงไม่แย้งกันหรอก ถ้าแย้งกันอยู่ไม่ใช่ อันนี้ก็เป็น ข้อยืนยันอันหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยัน สัจจะ ที่แท้จริงอันหนึ่ง
ได้ฟังคลิปของอาจารย์ลอยอะค่ะ
ศาสนา
เขามีพูดถึง Santi Asoke ด้วยค่ะ
อืม
พูดถึงนิดเดียว
นิดเดียวประโยคเดียว
นิดเดียวใช่
บอกว่า Santi Asoke ไม่หลับตา
พูดถึงวิธีชีไม่หลับตาเออ
ใช่ค่ะ
อืมปฏิบัติไม่หลับตา
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ฟันธงนะว่าอันไหนผิดอันไหนถูก
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขา
ของเราฟันธงเลยเพราะท่าน
ก็ยัง
อ่า
ฟันฟันสับธงจนฟันธงขาดหมดแล้ว
ใช่ <laughs> อาจารย์ลอย
ค่อยๆไปก็ศึกษากันไป
ก็ยังดีนะเออ
ค่อยๆไล่ลำดับขึ้นมาเราก็ฟังเขาเขาก็มีนัยยะอย่างงนอย่างนี้เราเข้าใจได้ เอออันนี้เขาเข้าใจงี้ ถ้าอันไหนที่เขาพูดกันแล้วเราไม่เข้าใจสิ เราก็จะต้องไปศึกษาดีๆให้รู้ว่าไม่เข้าใจคืออะไรหนึ่ง ไม่เข้าใจเพราะว่ามันไม่เป็นสัมเลยมันเละมันอะไรก็ไม่รู้เพ้อเจ้อหรือว่าปั่นป่วนอะไรไป ไม่เข้าท่า มันก็เข้าใจไม่ได้หรอก แต่เขาไปเข้าใจของเขาได้กันน่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาร่วมรู้กับเขาไม่ได้
ต้องพยายามเข้าใจเขา
อ่าสองเราเข้าใจไม่ได้เพราะว่าเขาโอ้โหลึกซึ้งกว่าเราจริงๆเราก็จะต้องไม่ประมาทอันนี้ มันเป็นไปได้นะบางมุมบางบางเหลี่ยม บางมิติบางนัยยะในของแต่ละคน มันลึกซึ้งจริงๆลึกซึ้งจนกระทั่งถ้าผมไม่รู้ทันเสร็จเลยมันอย่างมหาบัวเนี่ย โอ้โหลึกซึ้งขนาดไหนซับซ้อน เอาประเทศมาเป็น บริวารเลย
อืม
เอาประเทศมาเป็นบริวาร แล้วก็เอาประเทศมาเป็นตัวประกัน เอ้ามาบริจาคมานี่จะเอาเข้ามาช่วยประเทศ
อืม
นะคนเข้ามาที่โอ้โห ก็นี่มาช่วยประเทศดีว่า
ได้บุญ
อ่าเสร็จแล้วก็อาศัยประเทศเนี่ยเป็นเป็นเครื่องมือในการจะหาชื่อเสียงให้แก่ตัวเอง
อืม
มหาบัวก็ได้ชื่อเสียงโอ้โหเป็นผู้ที่สามารถ เอาเงินมาช่วยประเทศชาติได้กอบกู้ประเทศเอาไว้ อ่าแล้วบัญชาเอาไว้คงคลังนะยาวออกไปใช้นะป่านนี้เหลือหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
อืม
ใครก็จะเชื่อมหาบัว
วนไปหมดแล้วมั้ง
ถ้ามันขาดแคลนกู้เข้ามาอีกตั้งเท่าไหร่ แต่เขาก็ทำนะพวกกู้กับพวกคงคลังเนี่ยเขาจะไม่ทำลายคงคลังหรอก เขาไปกู้มาต่างหาก กู้มาเพื่อที่จะให้ประชาชนใช้หนี้ต่อไป แต่ว่าคงคลังก็คือเขาไม่เสีย <laughs> เขาไม่ไปทำลายคงคลัง <laughs> คนรู้มากเอาเปรียบคนทั้งหลายก็ ใช้วิธีพวกนี้ มันก็อย่างนี้แหละคนฉลาดก็ทำไป ก็อาศัยพวกนี้ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นตัว แลกเงินเท่านั้นเอง ของแต่ละสมมุติแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็เป็นของตัวเองไป แล้วก็ใช้กันยอมรับกัน อืมอะไรที่ไม่ยอมรับมันก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ยอมรับดอลลาร์มันก็คือเศษกระดาษธรรมดา ถ้ายอมรับด้วยเราก็เอาตีราคาไปด้วยกัน
แต่เรื่องนี้มันซ้อนมากเลยค่ะถ้าเพราะท่านไม่อธิบายนี่ไม่เข้าใจ เข้าใจยากมากเลยเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเข้าใจกันอยู่เขาก็เข้าใจพวกที่เขาเข้าใจกันอยู่เขาเข้าใจ
มันซ้อน ซ้อน ค่ะ
แต่ว่าเขาจำนนน่ะเขาจำเป็นจะต้องยอมรับกัน ใช้กันถ้าไม่มีก็ไม่ได้ เพราะเขาเองเขาไม่มีนามมาทำมาเป็นราคา มาเป็นค่า เขามีไม่มีนามมาทำเขาจะต้องใช้วัตถุธรรม และก็ต้องใช้ตัวเลขต้องใช้หลักฐาน แบงก์โน้ต ไว้เป็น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 เครื่องยืนยันเขาไม่มีนามธรรม อย่างคุณธรรมที่เป็นนามธรรมอย่างที่เรามีกันเนี่ย พวกเรามีแล้วพวกเราก็ยอมรับกัน มีค่ายิ่งกว่า แบงก์โน้ต มีค่ายิ่งกว่าพวกนั้นนะ ซึ่งมีค่ากว่ากัน หลายต่อนะของชาวอโศกเราเนี่ย เขาเรียกว่า โอ้ยไม่มีเลยก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยไอ้แบงก์นะ แต่คุณไม่มีคุณธรรมเลยนี่ไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่มีศีลสักข้อเลยเนี่ยไปเลยไปเลย แม้แต่ศีลข้อเดียวไม่มีอย่าเข้ามาในหมู่นี่เลย
<chuckles>
พระเจ้าพระเจ้าถึงตรัสว่าผู้ยังไม่มีศีล แต่ผู้มีศีลยังไม่ได้มาจงมาแต่ผู้ยังไม่มีศีลเลยเนี่ยท่านไม่ตรัสหรอกอย่าไปอย่ามาจะยังไม่มีศีลเลยสักข้อเดียวมา มาแล้วเละแน่
อืม
แต่ถ้าเขาไม่มีศีลเขาก็คงไม่มาค่ะพระท่าน
นั่นอะไร
มาก็คงร้อนๆหน่อย <chuckles>
มาก็อยู่ยาก
ใช่
อ่ามาก็อยู่ยากแล้วมาเราก็ยากด้วยไอ้คนไม่มีศีลเนี่ยมาเราก็ยากยากด้วยกันทั้งคู่อ่ะ
อึดอัด
เพราะมันไม่มีฐานเชื่อมเลยมันต้องมีศีลเป็นฐานเชื่อม
มาก็
ไม่งั้นไม่มีอะไรเชื่อมกันเลยมันไปด้วยกันได้ไงอ่ะ
แค่ไม่มีเนื้อสัตว์กินเขาก็ไม่อยากมาแล้วค่ะพระท่าน
ใช่ของเราเนี่ยถึงบอกว่าพื้นฐานของเราก็มี
เออ
ไม่มีอบายมุขมีศีลอย่างน้อยศีลห้า
ไม่กินเนื้อสัตว์
นะไม่มีอบายมุข อ่า
สิบห้า
ไม่กินเนื้อสัตว์ สามหลัก
ไม่แต่งตัว
อ่า
แล้วแต่
อันนั้นมันก็มีบ้างก็ไม่เป็นไรเออ
เรามาแต่งในนี้
ส่วนใหญ่มาแล้วก็ก็ไม่แต่งหรอก
ก็แล้วแต่เราไม่ได้ไปเคร่ง
เอาเราเรามาแต่งในนี้
เราไม่ได้ไปซีเรียสกับอันนั้นนะ
แต่งก็มีบ้าง
แต่เขาพวกเราก็มันมันก็อยู่เองอ่ะ
ก็มาก็เจอเองอะ
มาเจอ
ใครมา
คุณ
เอง
ทาลิปแดงแป๊ดแถวนี้ก็น่ากลัว
มาแต่งตัวอยู่ในนี้
เออ
คุณก็โดนเลเลยอ่ะเขาก็มองคุณเลเลยคุณมาแต่งตัวผิดประกาศผิดประหลาดอะไร
ถ้าจำจำ
ไม่ได้
หรืออ้าวสมมุติว่าคุณมาทาลิปสติกอยู่ในนี้โอ้
แดงแป๊ดเลย
คน <laughs> มันเป็นยังไงอ่ะ
ได้ ก็โอจำพี่ตอนเข้าอุโบสถศีลอ่ะพี่ก็แต่งตัวแบบว่า
ทาหน้างิ้วมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเออ
สาวสาวเหนือสาวอะไรแบบว่า
เออ
ไง
อะไร
ได้ยินว่าบางคนมาวัดยังกับนางฟ้ามาเลยนะสะดุ้งโหยงมองตัวเองเลย
เออ
ยังผ้าถุงปิ๊งปิ๊งอะไรแบบว่ามีปิ่นปักผมอะไรอยู่เลย
เออ เออ
เออ
แค่ย่างเข้ามาก็จะรู้สึกแล้ว
อ่ามันไม่ได้มันมันจะเป็นคอนทราสต์กันมันจะเห็นชัดเจนเลยมัน
คนอื่นเขาไม่ไม่ทำ เออ
โอ้มันจะต่างเผ่าจากไหนอ่ะ
มันจะย่านเลยมันกลัว
รู้สึกเป็นตัวประหลาดในหมู่
มันเป็นอ่าเป็นตัวประหลาดไปเลยมัน
เป็นตาย่าน
ไอ้พวกนี้มีอิทธิพล
ก็พวกเราบางคนอ่ะมาอยู่วัดแล้วนะคะยังทาแป้งยังทาแป้งทูเวไป
แป้งมันก็ไม่เท่าไหร่มันไม่จัดจ้านอะไรใช่รู้รู้พอรู้แต่ว่าไม่จัดจ้านเท่าไหร่บางตัวคาทาบางจนมาข้ามคนอื่นเขาเห็นมันสังเกตจริงๆก็ไม่ออก
คือรู้เลย แล้วเขาก็ลดลดเลยนะ อ่าแป้งทูเวค่ะแป้งรองพื้นอ่ะรู้อยู่แล้วว่าทาแต่พออยู่ไปสักระยะเริ่มหาย
เออ มันมันมันเคยตัวไงมันเคยชินมัน
แป้งแป้ง แป้งทูเวเริ่มหายไป เป็นเป็นหน้าสดแทน
มัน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  อ่ามันเคยตัวมันเคยชินมันก็ต้องทำ
ใช่ค่ะมันตื่นมาต้องทาแป้ง
มันมันเหมือนกับถ้าเราทำแล้วเหมือนมันขาดมันอะไรมันมันมันไม่ไม่ไม่มั่นใจ
อืม ตอน อาตมามาวัดใหม่ๆพาแฟนมาด้วย อดีตแม่บ้าน ก็เดินไปด้วยกันเขาก็แบบเกาะแขน คนก็มอง
<laughs>
<laughs> จนอาตมาเอ้ยรู้เอ้ยไม่ต้องเกาะก็ได้
เหนียวเหนียว
ถ้าข้างนอกเป็นปกติ
<laughs> อ่าเออนั่นแหละ
ใช่ ในหลวงกับพระราชินีไง
อ่า
ค่ะ
ออกงานนี่ต้องเกาะแขนแจเลย
เกาะ ของเราเนี่ย มันมีรังสีนะ มาเคย เคยเปรียบเทียบว่าคุณเข้ามา มาดู เผลอตบยุงเนี่ยเดี๋ยว <laughs> คนก็ไม่ตบกันนั่งอยู่ตบพวกไอ้อ่า <laughs> เดี๋ยวไม่ต้องพูดอ่ะไม่ต้องบอกไม่ต้องอะไรแต่จะรู้อ่ะ <laughs> นั้นสังคมมันช่วย องค์ประกอบมันช่วยขัดเกลาทำให้เรา รักษาศีลง่าย ปฏิบัติก็ง่าย
ใช่
แต่ทำตามเข้าไปไม่ซีเรียส
จริงผมว่าสังคมสิ่งแวดล้อมมีผลอย่างมาก
โอ้พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่ามันเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ไง
มากๆเลย ใช่ ค่ะ ต่อให้เรารู้ตัวไม่รู้ตัวถ้าเราอยู่ในอย่างอยู่ในบ้านราช
บวรนี่แหละ
ใช่
บวรเนี่ยขยายความขึ้นไปจากมิตรดีสหายดีก็เป็นบวร หมดทั้งสถานที่ทั้งธรรมะ
ค่ะ
ทั้ง
บ้านวัดโรงเรียนครบ
บุคคล พร้อมเป็นปายาสปายาสี
แล้วกลับกันกับข้างนอกนะ ถ้าไปข้างนอกเนี่ยเฮ้ย ไม่แต่งตัว
ใช่
กลายเป็นบ้าแล้วอันนี้
สวนกระแสกัน
ไปทำอะไรมา
ป่วยหรือเปล่า
เออป่วยอ่ะหน้าซีดเลยเนี่ย
เคยโดนทักว่าเอ๊ะไม่สบายหรือเปล่า
ไม่เที่ยวเออ ไอ้โทรมๆจังเลยเออ
เมื่อก่อนออกไปทำงานก็เหมือนกันค่ะไม่แต่งหน้าคือเมื่อก่อนอะแต่งหน้าแล้วพอมาไม่แต่งหน้าเงี้ยเพื่อนก็ทัก
อืม
ไม่สบายเหรออะไรเงี้ย
อืม
หน้าโทรมจังนะอะไรเงี้ยโห
เออเออ
ทุกรูปแบบ ต้องสู้ๆ
อืม